ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับ StunKung นะครับ กับ Game Triple Monster เอ่อ ผมได้แอบไปฟาร์มมานิดหนึ่ง เพื่อจะได้สู้บอสตัวต่อไปง่ายๆ มาเริ่มกันเลย อ่าฮะ เปิดเสียงนิดนึง โอเค อ่า เรามาดู status ที่ผมไปเพิ่มมานะครับ นี้ผมไปเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่ม speed ให้มันนะครับ เลเวลสิบและไปฟาร์มมากี่เวลวะเนี่ย ประมาณ ห้าเวลได้ครับ ตอนนี้สามารถ พี วี พี ได้แล้ว เดี๋ยวผม พี วี พี ให้ดูก่อนดีกว่า อ่า พี วี พี เลือก พี วี พี Mode ชึบ อ่า ตั้งชื่อก่อนนะครับ อืม ตั้งชื่ออะไรดีเนาะ เอ่อ StunKung ชึบ ตั้งชื่อสตันเฉยๆดีกว่า <laughs> มันตั้งได้แค่ ห้าตัวอักษรครับ โอเค เราก็จะได้ชื่อมา แล้วก็ต้องทำการสมัครนะครับ ปุ่มเขียวๆนี่ก็คือปุ่มสมัคร กดไปเลย Register จิ้มเข้าไป เราจะได้เลขรหัสเรามา M T M O หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ สมมติถ้าเกิดใครอยากจะสู้ผมก็กดคำว่า Battle with Friend ปุ่มฟ้าๆอันนี้ แล้วก็ใส่เลขไป แต่ผมจำเลขใครไม่ได้เลย งั้นก็ไฟล์แมทธรรมดาครับ แล้วกดปุ่มสีส้มมันจะไฟล์แมทค้นหาคู่ต่อสู้ให้เรานะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง อ่า เราเจอคู่ต่อสู้ครับ โอ้ เจอศัตรูเวลห้า สบายเลย หวานหมู อื้อหือ ชิลครับ โอ้ อะไรคันๆ ตบอีกทีนึง โอ้ เกือบตาย โอ้ ดู speed ผมวิ่งแซงได้สองรอบ อื้อหือ ใสๆ เจอ อ๋อ ได้ตังค์ด้วยครับ นี่ เดี๋ยวผม กินยาก่อน โอเค เดี๋ยวสู้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มา พี วี พี Mode ไฟล์ แมท เอ็ม เอ็ม อาร์ นี่ เอ็ม เอ็ม อาร์ ผมเพิ่มขึ้นด้วย เป็น พันสิบห้า วิลเลจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกันต่อ อีกสักเกม อ๋อ อ๋อ คราวนี้เจอเวลหก แต่ แต่ก็เป็น เลเวลตี้ตัวเดิมนะครับ โอ้ ชิลครับ โอ้ วิ่งเร็วกว่าเดิมเยอะ เลเวลตี้มันช้าอยู่แล้วครับ มันเน้นถึก โอ้ ชิลมากครับ อื้อหือ ใสๆ โอ้โหได้ตังค์เยอะเลย เอาไปลุยเนื้อเรื่องกันดีกว่า ไป Story Mode เฮ้ย ซื้อยาก่อนดีกว่า ยาหมด ยาหมด อ่าผมจะซื้อเพิ่ม Attack สักสองใบ เอ้ย ใบเดียวพอดีกว่าครับ แล้วก็ซื้อขวดยาสักขวดหนึ่ง การ์ดเพิ่มพลังสักใบหนึ่ง ที่เหลือซื้อไก่ครับ โอเค หมดแล้ว เรา เอ้ย ผมจะให้อาหารก่อนไป เลือดไม่เต็ม โอเค ตอนนี้ค่าสถานะผมไป happy นะครับ เฮียรี่เรามีความสุขอยู่นะครับ ไป story mode ไป เริ่มผจญภัยกันเลยดีกว่า อ๋อ ตื้อตึง ตื้อตื้อตื้อตึง ตื้อวิ่งไปครับ นี่ผมเลย วันนั้นเรามาสู้กับบอสตัวแรกตรงนี้นะครับ เราสามารถไปต่อได้แล้ว นี่ต่อมาผมจะสู้บอสตัวต่อไปครับ วิ่งมาทางซ้ายบนครับ นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ เข้าไปสู้กับมันเลยครับ ฉันมีอะไรจะถามนายนิดหน่อยเนี่ย แล้วก็ไฟกันเฉยเลย โอ้โห ลืมเพิ่มสิบแปด เพิ่มพลังโจมตีก่อนเลยครับ โอ้โห speed มันเร็วมาก เพิ่ม defense ดีกว่า เอ้ย ตบทีเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ตบทีห้าสิบแปด ครึ่งหลอด เพิ่มเลือดครับ ปั๊มครับ ปั๊ม โอ้โห ไหวไหมเนี่ย อือหือ ตบแรงมาก โอ้มัน speed เท่าผมเลยอะ อ๋อ เกือบตาย เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด ต้องอัดเลือดรัวๆ ช่วงนี้ อือหือ สู้ได้อยู่ เรามีการ์ด เพิ่มพลัง ไม่ยัดเข้าไป อือหือ ชิวๆ ตบมัน โอ้ รอดอยู่ โอ๊ย มันทำอะไรวะ มันเพิ่มพลังครับ แต่เราชนะแล้ว ใสๆครับ โอ้โห เขาโมโหอะไรเนี่ย แค่ถามถึงหมี อ่า ไอตอนนี้เรากำลังเดินตามหาหมีอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องการขอโทษเขา เราไปทำบอลตกใส่หัวเขาใน ในตอนที่เราไปเล่นกันครั้งแรกครับ ต้องดูใน trailer ครับ ปึ๊บ แล้วก็เดินมา เอ้ย แล้วเหมือนเราเห็นหมีแวบๆ เจอนกก่อน สู้มันไปก่อน สู้ได้สบายครับตอนนี้ สเปอร์วี่มันเร็วเร็วแปดเองครับ อ๋อ speed ผมเริ่มเร็วแล้ว เร็วกว่ามันเยอะ ใสๆครับ เกือบ up มันจะไฟมันเลยดีไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมเก็บให้เวล up อีกตัวดีกว่า เดี๋ยว up อีกสักเวลหนึ่งแล้วค่อยเข้าไปตีมันครับ ตื้อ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  เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอสู้แค่หมีแล้วก็จบนะครับ นี่ อ่า level up ยินดีด้วย level up ไปสู้กับหมีดีกว่า เพิ่มเลือดก่อน เจอแล้วเจ้าหมีนายจุดจุดจุด แล้วมันก็ตีกับเราเฉย หมีเวลสิบเก้านะครับ เราโอ้ยพลัง เอ่อ เพิ่ม speed ก่อนดีกว่าครับ เพิ่มพลังโจมตีด้วยดีกว่าครับ ถ้ามันตีเรา miss เรา up speed มาเยอะครับ ใสๆครับอ๋อมันแต่มันวิ่งเร็วกว่าเราเฉยเลย โอ้โห ตบเกือบครึ่งหลอด น่าจะไหวอยู่ โอ้โห โอ้ยชีพหาย ตาย เวรกรรม ติด critical เฉย เวรกรรม อ๋อ แค่แพ้เองไม่เป็นไร นอนพักก็หาย อือหือ ไม่คิดว่าจะแพ้นะครับ มันเสิร์ฟติดคีพอดี เอ่อ เรามา training เพิ่มเติมหน่อยดีกว่า เมื่อกี้เรา level up มาเวลหนึ่งครับ เพิ่ม attack ต่อครับ มันติดคีตายเลยอะ ดวงไม่ดีจัด เอ่อครับผมว่าผมเพิ่ม defense สักนิดนึงดีกว่าไหม <laughs> เพิ่ม attack อีกอันหนึ่งก่อนแล้วกัน จะได้ครบห้าสิบ speed ผมว่าน่าจะพอแล้ว ผมว่าเพิ่ม defense สักนิดนึง มันจะได้ค่าค่าแบนมาด้วย เราจะโจมตี พลังแรงเป็นถ้าพอเราจะยิงพลังแรงขึ้นเป็นนิดหนึ่งอุ้ยกดผิด อ้าวเวรกรรม เพิ่มพลังโจมตีอีกแล้ว ช่างมันช่างมัน โอเค อุ้ยกดผิด ให้ ไปซื้อการ์ดก่อนครับ การ์ด attack หมด การ์ดเพิ่มเลือดด้วย การ์ด defense ด้วยนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมจะมาสู้ให้ดูในคลิปหน้าดีกว่าครับ คลิปนี้เริ่มยาวแล้วครับ โอเค เรานอนดีกว่าครับ ว้าบ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกัน